ครับเช็คก่อนซ่อมนะครับ เช็คก่อนซ่อมกล่องใบนี้นะครับ นะครับ สั่นเดินสั่นเคก เดินสั่นเคก นะครับ ไฟโชว์ มีโค้ดนะครับ บอกว่าหัวฉีด นะครับกรุ๊ปหนึ่งแรงดันต่ำ นะ ครับส่วนอี
P twelve six one seven, injector positive voltage circuit group one low voltage.
จี อาร์ นี่มีปัญหากับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูให้ครับโค้ด นี้ครับ เอากล่องใบนี้นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับนะใช้เวลาซ่อมก็ประมาณ สามสิบ นาทีได้นะครับ ยังมีไฟโชว์อยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดก่อน นะครับ แล้วอ่านโค้ดนะครับ ก็จะมีแค่โค้ด อี จี อาร์ ซึ่งมีปัญหาของรถคันนี้อยู่นะครับ ส่วนโค้ดหัวฉีดไม่มีแล้วนะครับ เร่งได้
Good job.
อ่าเครื่องไม่เดินสั่นเร่งได้ โอเคครับ ขอปิดจ็อบการ ซ่อมกล่องนะครับ D-Max ยู หนึ่ง ปีศูนย์ห้านะครับ by ช่างพลเองชัดเจนครับ